Alipay tourpass ตอนนี้ก็ได้หายไปจาก Alipay เรียบร้อยแล้วนะคะ หลายๆคนก็คงสงสัยว่าเราจะใช้เงินที่จีนยังไงนะ ตอนนี้เนี่ย Alipay tourpass เปลี่ยนมาเป็น Alipay tourcard เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับบางคนที่อยากที่จะใช้จ่าย Alipay ตอนที่เราไปเที่ยวที่เมืองจีน โดยที่เราไม่มีบัญชีจีนเนี่ยเราสามารถใช้ Alipay tourcard อันนี้ได้นะ คลิปนี้ปูนจะมาให้คำตอบเพื่อนๆนะคะ ว่าเราจะเปิดกระเป๋า Alipay tourcard ยังไง ใช้เอกสารอะไรบ้าง เราจะ top up ยังไง ใครที่รอฟัง Alipay tourpass Alipay tourcard เนี่ย คลิปนี้ปูนบอกให้หมดเลยนะคะ อย่าลืมดูคลิปให้จบด้วยรับรองว่าเพื่อนๆเข้าใจมากขึ้น แล้วก็สามารถไปใช้จ่ายเงินหยวนที่เมืองจีนได้ค่ะ เกริ่นก่อนนะคะสำหรับ Alipay tourpass ที่เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะก่อนหน้านี้แล้วก็คือการที่นักท่องเที่ยวนะต่างชาติสมัคร Alipay นะคะแล้วก็เปิดกระเป๋า Alipay tourpass ไปท่องเที่ยวที่ประเทศจีน แต่ปัจจุบันเนี่ยกลางปี 2023 ไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเขา rebranding ใหม่นะคะ เป็น Alipay tourcard นั่นเอง ลักษณะหน้าตาจริงๆก็คล้ายๆกันนะคะ ไม่ต้องมีแบงก์จีน มีแค่พาสปอร์ต มีบัตรนะคะเดบิต บัตรเครดิตก็สามารถใช้ Alipay tourcard ได้ เราจะต้องมีอะไรบ้างนะสำหรับ Alipay tourcard นะคะ แน่นอนว่าเพื่อนๆจะต้องมี1นะคะ Account Alipay ที่สมัครเรียบร้อยแล้ว ยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วด้วยพาสปอร์ต สามารถเปิดกระเป๋านะคะเปิด balance ของ Alipay ให้เรียบร้อย อันดับที่2นะคะที่เพื่อนๆต้องมีก็คือเป็นบัตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรวีซ่าบัตรมาสเตอร์การ์ดใช้บัตรไทยนี่แหละนะคะไม่จำเป็นที่ต้องมีแบงค์ที่เมืองจีนนะคะก็คือใช้บัตรบ้านเรานะคะก็สามารถใช้ Alipay tourcard ได้นะคะ อีกอันหนึ่งก็คือเป็นพาสปอร์ตเป็นของเราเองนะคะเพื่อที่จะยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเราเป็นใครเป็นนักท่องเที่ยวชื่ออะไรยังไงนะคะก็เอกสารประมาณนี้นะคะ Alipay บัตรธนาคารไทยนะคะรวมไปถึงพาสปอร์ตนั่นเองนะสำหรับ rate นะคะเราจะอ้างอิง rate ไหนนะคะ Alipay เนี่ยอ้างอิงขึ้นกับ Bank of Shanghai นะคะเป็น rate แบบ real time สมมติว่าเราแลกเงินตอนนี้เราก็จะได้ rate เวลานี้นะคะหรือถ้าเราไป top up อีกทีหนึ่งตอนเย็นก็จะเป็น rate ของช่วงเวลานั้นๆนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าจอกันนะคะว่าเราจะต้องสมัครยังไงบ้างค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะให้เพื่อนๆนะคะเข้าไปที่แอป Alipay ก่อนนะคะ มองหาคำว่า My Mini App นะคะ คลิกเข้าไปแล้วก็ Search ตรงนี้นะคะ พิมพ์คำว่า TOUR มันจะขึ้นเลยนะคะว่า Tour Card นะคะ เราคลิกเข้าไป พอเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆจะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ เขาบอก Welcome your mobile payment in China นะคะ คือยินดีต้อนรับนั่นเองนะคะ ขอให้คุณสนุกกับงานใช้จ่ายเงินทางมือถือนะคะ ที่ประเทศจีนนะคะ เรากด enter เข้าไปนะคะ ตอนแรกนะคะเพื่อนๆก็อาจจะเปลี่ยนภาษาที่ตรงนี้ก็ได้นะคะ มันก็จะมีให้เราเปลี่ยนนะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันสำหรับภาษาจีนนะคะภาษาเกาหลีแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ ก็ไม่มีภาษาไทยนะคะ เราก็เป็น English ไปเลยนะคะ และพอเราเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นยอดเงินตรงนี้นะคะ มันจะขึ้นว่า 0.00 เพราะตอนนี้ปุณยังไม่ได้top up เข้าไปนะคะ มันเขียนบอกเรานะคะว่า 5% Service Fee นะคะ ก็คือสมมุติว่าเราเติมเท่าไหร่เนี่ยเขาก็จะคิดเรา 5%อันนี้คือค่าธรรมเนียมที่ Alipay tourpass จะคิดเรานั่นเอง เขาก็จะอธิบายว่า Alipay tourpass คืออะไรนะคะ ก็คือเป็นบริการสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางมาที่ประเทศจีนนะสามารถที่จะใช้ Alipay tour card นี้ในการซื้อของต่างๆที่ประเทศจีนค่ะ เขาก็จะอธิบายว่า Alipay tour card เนี่ยจะหมดอายุ 90 วันหลังจากที่เราเนี่ยได้ทำการเปิดนะคะแล้วก็เติมเงินเข้าไป จากนั้นเนี่ยมันพอหมดอายุแล้วนะเขาก็จะ top up automatic return มาก็คือคืนมาที่ bank card ที่เราทำการเติมเงินเข้าไปนั่นเองนะคะ ทีนี้วิธีการทำอย่างไรนะคะ เราก็ทำการ verify ก่อนนะคะเพิ่มข้อมูลส่วนตัวของเราเข้าไปนะคะ คลิก use now ที่ตรงนี้นะคะ เขาก็จะให้เราเลือกนะคะ ประเทศนั่นเอง แล้วก็กด select แล้วเราก็เลือก Thailand นะคะ แล้วเราก็ใส่เบอร์นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆนะคะ กด send code นะคะ ก็คือรับ SMS นั่นเอง ซึ่งนะคะของปูนนะตอนที่สมัคร Alipay นะคะ เป็นเบอร์จีนนั่นเองนะคะ ปูนก็ใส่เบอร์โทรจีนเข้าไปแล้วก็คลิกคำว่า send code นะคะ เพื่อให้ระบบเนี่ยส่ง SMS เข้ามาให้เราใส่โค้ดเข้าไปแล้วนะเพื่อนๆกด next นะคะ จากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าให้เรานะคะ take photo นั่นเองก็คือถ่ายรูปนะคะพาสปอร์ตแล้วก็เพิ่มเข้าไปนะคะ เมื่อเพื่อนเพิ่มแล้วนะเพื่อนๆกด next ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะระบบก็จะให้เราเนี่ยถ่ายรูปนะคะ คล้ายๆกับการยืนยันตัวตน Alipay เลย ให้ยกมือถือขึ้นมา จากนั้นเนี่ยให้เรามองไปที่ตรงหน้าจอนะคะ ตรงที่หน้าจอนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะต้องเช็คถูกนะคะ ทั้ง 3 ข้อนะคะ ประมาณว่าเราเข้าใจกฎระเบียบของเขาทุกประการนะคะ แล้วก็ใส่ที่อยู่นะคะ ใส่เบอร์อีเมลของเราเข้าไป จากนั้น apply for card นะคะ เราคลิกเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการกดโอเคนะคะ เพื่อ confirm ข้อมูลค่ะ มันก็ขึ้นว่าสำเร็จแล้วนะคะ ทีนี้ข้อมูลของเราเนี่ยจะต้องทำการตรวจสอบนะคะ ประมาณ 3 วันทำการด้วยกันนะคะ ก็คือเราจะต้องรอให้มินิโปรแกรมเนี่ยตรวจสอบข้อมูลของเราให้เรียบร้อยก่อนเนาะเขาจะได้ยืนยันข้อมูลนะ จากนั้นเพื่อนๆก็ทำการ top up เงินของเราเข้าไปนะคะ ตอนนี้นะคะก็ครบ 3 วันแล้วนะคะ ปูนก็กลับมาเปิดที่มินิโปรแกรมนะคะ tour card เนาะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าหน้าจอเนี่ยจะให้เราทำอะไรต่อไหมนะคะ ตอนนี้นะคะก็ได้ขึ้นหน้าจอว่าให้เราสร้าง password ของไอตัว tour card นี้เองนะคะ ปูนก็จะตั้งลงไปนะคะ ตัว password นี้นะคะ ระบบจะให้เราคิดเลข 6 ตัวขึ้นมานะคะ อย่าลืมจดเอาไว้ด้วยนะคะ ทุกคนระวังจะจำไม่ได้นะคะ พอเราตั้งเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราไปคลิกคำว่า done ค่ะ จากนั้นให้เรากด confirm ค่ะนะคะ ตอนนี้ tour card นะคะก็ได้ขึ้นกระเป๋าเงินมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามันจะมี number นะของบัตรที่ปูนได้ผูกเอาไว้ตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ ที่หน้าจอนะคะเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันก็จะขึ้น valid date นะคะ วันหมดอายุของ tour card ที่ปูนได้ ลงทะเบียนลงไปนะ ก็จะหมดอายุประมาณ April นะคะ ประมาณเมษายนนะของปี 2024 นะคะ ต่อไปนะคะเราก็ทำการ top up นะคะ หรือการบวกนะคะ เพิ่มเงินเข้าไปที่ใน balance ของ tourcard ของเรานะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็ได้เขียนนะคะ เอาไว้ว่า มันจะมีค่าธรรมเนียมนะคะ 5% each charge for each top up คือ top up แต่ละครั้งเนี่ยก็จะเสียค่าบริการนะคะให้กับการ์ดเนี่ยประมาณ 5%ด้วยกันนะคะ สมมุติว่าปูนนะคะ top up ที่ 100 หยวนนะคะ เขามีขั้นต่ำเลยนะคะ น้อยกว่านั้นไม่ได้นะ 100 หยวนก็ประมาณ 500 บาทนะคะ จากนั้นเราก็กดคำว่า top up นะคะ ตรงนี้ที่หน้าจอนะคะ ก็เขียนว่าโหลด 100 CNY นะ China หยวนนะคะ ที่ใน balance ของปูนเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะที่หน้าจอของปูนนะคะ ก็ขึ้นว่า request accept นะคะ ก็คือกำลังนะคะ ยื่นขอ top up จากธนาคารของปูนเองนะคะ เพื่อที่จะเข้ามาที่ balance ของ tourcard นะคะ ตรงนี้ก็น่าจะต้องรอสักพักหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ tourcard นะคะ คลิปที่ปูนได้เอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะคะ หวังว่าทุกคนนะคะจะชอบคลิปที่ปูนทำให้และก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังเดินทางไปที่ประเทศจีนนะคะ เพื่อนๆที่ลองทำดูแล้วแล้วติดปัญหาอะไรเนี่ยคอมเมนต์มาได้นะคะ ถ้าปูนตอบได้ช่วยเหลือได้เนี่ยก็จะตอบให้กับเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปขอให้ทุกคนมีความสุขวันนี้ปูนสวัสดีค่ะ